ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raven Shy กดติดตามให้ด้วยดิ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grounded 2 EP ที่ 6 นะครับผม เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนก่อนรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่เหมาะกับการแบบทอผ้าเลยว่ะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน วันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปบุกquest ของเรากันนะครับนั่นคือ quest ถังขยะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเพราะว่าผมไม่รู้ว่างานนี้มันยากไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเตรียมตัวให้มันพร้อม บอกเลยว่าแถวนั้นมีแต่พวกแมลงมีพิษ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บสะสมพิษกลับมาเพื่อใช้ในยามถัดไปให้ได้ป่ะ เดี๋ยวเราต้องจอดน้องๆไว้ตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนั้นมันไม่ควรให้น้องๆเข้าไป เพราะน้องๆไม่มีวิชากันพิษแบบเรา ตรงนั้นมีแมลงสาบ ซึ่งเราจะปล่อยมันไปก่อนนะครับ ผมไม่อยากจะเอามันไปใช้ทำอะไรตอนนี้ นี่อะไรอ่ะคุกกี้ไม่ใช่คุกกี้เขาเรียกว่าอะไรโอริโอ โอเค ต้องขึ้นไปข้างบนนั้นยังไงอะโอ้โหมืดตื้อๆทำไมมันมืดตื้อๆมืดตื้อๆทำไมมันมืดไปหมดโอ้ยตรงนี้มีแต่แมลงตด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 เหม็นเหม็นทั้งนั้นเลยแล้วจะขึ้นยังไงอะทุกคน มันต้องมีทางขึ้นสิ ขึ้นทางไหนวะ เดี๋ยววิ่งหาทางขึ้นก่อน เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนต้องค่อยๆเดิน โอ้ยมันมียางไม้อยู่ด้วยอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บดึบกระดึบกระดึบกระดึบ โอเค ทำไมไหนต่ออ่ะ อันนี้เหรอ กล้วย นี่ไง ปึ๊บ อ้าวนี่มาเก็บของเฉยๆเหรอ น่าต้องไปอีกทางหนึ่ง ทางนี้ป่ะ ปึ๊บ โอ้มีอันตรงนี้อ้าวตก ปึ๊บโอ้โหโอ้โหยาวเอื้อ ตาย ตายแม่งเลยไง ปึ๊บ โอเค ยังเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันปึ๊บ ขอเน้นผ่านก่อนค่อยแวะกลับมาเก็บโอ้ ไงต่ออ่ะ ทำไงดี อุ้ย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 อย่า อุ้ยจุ๊บกระดึบ กระดึบ โอ้ย เดี๋ยวมันยากนะเนี่ย ดูดิดูทำไมมดเรามันไต่อย่างนั้นวะไต่ชวนตกมาก อึ๊บโอเค โอ้ย ตรงนั้นมันจะเป็นโต๊ะใน quest ถัดไปนะครับแล้วก็ตู้ไอติมตรงนั้นก็เป็นสวนอะไรสักอย่างอะไปต่อไปต่อ อึ๊บ โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยเดี๋ยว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  อึ๊บ โอ้ยอึ๊บอือ อึ๊บอือ ไม่ใช่ทางนี้หรอน่าจะเป็นทางนี้ นี่มันมีเสียงตัวอะไรอยู่ โอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยตรงนี้แหละที่เราตก ค่อยๆไปอ่ะเรื่องนี้เหรอ นั่งไงต่อ สวัสดีจ้าเตรียมอาวุธก่อนจ้า มาแล้วฉันมาแล้วอุ้ยนี่ไง ตรงนั้นเหมือนจะมีแมลง quest อยู่ โอเค ได้ยินเสียงติดๆแล้วนี่ไง มาดิ แมงตดแต่ว่าฉันมีอุปกรณ์กันตดเว้ย เฮ้ยลูกมดผมขึ้นมาช่วย แกทำแล้วก็ทำไปเถอะ ฉันจิ้มรัวๆอึ๊บ อยู่ไหนวะ อึ๊บโอ้โหทีเดียวก่อนเราแตกเลยเหรอ ตายเรียบร้อยโดน โอเค เรียบร้อย ไปทำ quest นี่เหมือนจะเป็นเสาสัญญาณอ๋อเราแฮ็กคืนได้ว่ะ โดนดีโดน แฮกมาแฮกกลับ เรียบร้อย อุ้ย ลูกมดเราลงไปนอนแล้ว เดี๋ยวไปช่วยก่อน ลูกพ่อโอ้โห อุตส่าห์ขึ้นมาถึงนี่เพื่อช่วยพ่อเหรอพ่อภูมิใจในตัวเจ้าอุ๊ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ มาทำอะไรลูกฉัน มาทำอะไรลูกฉันวะฮะฮะฮะ ไม่รู้จักดาบดูดเลือดแห่ง ทุ่งเขียวซะแล้ว อึ๊บ มาดิมาดิ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บมาป้องกันแบบคูณ2ฮึบ 1 2ฮึบ โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยรอแป๊บ ป้องกัน โอ้ยดาบดูดเลือดมันก็ดูดดีนะเนี่ยว่าไป โอ้ยเดี๋ยวโล่เราจะกันพิษไม่ได้แล้ว ไม่ใช่โล่สิหมวกเรา แย่แล้วสิ ต้องรีบ มีอะไรต้องเก็บอีกไหมเนี่ย โอ้แย่แล้ว โอ้เอ้ยหมวกพังหมวกพังผมกำลังจะตาย repair ปึ๊บ โอเคเราซ่อมหมวกทันทุกคน เกือบแล้ว พาทุกคนเราจะล่อนไปโซน อ้าวมันมี quest ใหม่เพิ่มมาอีกอ่ะไปไปไป ไปสำรวจกันเลยปึ๊บ ตืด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 เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่ถึงเนี่ย โอ้ยโอ้ยนาน ไอเราคนก็นึกว่ามันจะล่อนเร็วไง อุ้ย อะไรอ่ะบิ๊กบอสใหญ่มากอย่ายุ่งเลยอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ทำ quest ก่อนดีกว่า อุ้ยอะไรอ่ะ โดนแฮ็ก มีผึ้งที่ถูกควบคุมอยู่ตรงนั้นด้วยนี่แล้วแถวนี้มีบลูเบอร์รี่ด้วยเราต้องใช้นะเนี่ยหรือว่าเราต้องสู้กับผึ้งพวกนั้นเหรอทุกคนว่าใช่ไหม ใช่แล้วล่ะถ้ามาขนาดเนี้ย แย่แล้ว อุ้ยเดี๋ยวต่อยทีเดียวผมจะตายแล้วไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหวไอ้ผึ้งสองตัวนี้ ผึ้งสองตัวนี้ให้ผมทีเดียวเลย โอ้ย อย่านะอย่า ไม่ได้อะทุกคนเราสู้ไม่ได้ว่ะไม่ได้เลยอะ เรียกโอ้โหเรียกลูกกลับมาลูกจะโดนต้นตีนไหมเนี่ยไป หนีก่อนลูกหนีก่อน หนีก่อนลูกเราไม่ไหวเราไม่ไหวกับเขา ไม่ไหวอะผึ้งตีทีเดียวเราเกือบตายทางเดียวที่จะชนะมันได้คือเราต้องสร้างเกาะคุ้มกันเหมือนเดิมไป let's go ได้เวลาก่อสร้างให้มันรู้ฤทธิ์ของวิศวกรรม engineering ของเราเก่งแค่ไหนก็แพ้เหลี่ยม บอกเลย โอเคเดี๋ยวเราไปจอดมดเราไว้ก่อน อยู่นี่ลูกห้ามไปไหน ไม่อยู่นี่ ป้าให้อยู่เฉยๆไม่ใช่ ให้อยู่นี่อยู่เฉยๆอ่ะ เอาล่ะต่อไปเราก็ทำการล่อมันแป๊บหนึ่งซ้อมก่อนล่อปุ๊บแล้วก็โดด โอเคมาเลย มาเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยติดกูติดเอื้อทีเดียวตายเลย ไม่เหมือนที่ซ้อมเลยอะ ลูกพ่อตายอีกแล้วอะที่ซ้อมไว้มันไม่ใช่แบบนี้อะ เดี๋ยวไอ้ต้นไม้นั้นเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวโดนเผาป่าแน่ปวดหัวเลย กุมขมับเลยจะทันมืดไหมเนี่ย เหมือนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วกว่าจะกลับบ้านอีก ไอ้พวกนั้นผมสามารถยิงมันจากตรงนี้ได้ไหม ไม่อยากเข้าไปใกล้เลยอะ กลัวหนีไม่ทัน มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ย อย่าพึ่ง โอเคโอเค โอเค เวนี่แกโดนธนูพิษฉันแน่ เปรี้ยวนะก่อเปรี้ยวนะก่อ ลดเลือดลดไปเรื่อยๆ เลือดลดไปเรื่อยๆดิเลือดลดไปเรื่อยๆ เลือดลดไปเรื่อยๆเลือดลดไปเรื่อยๆ เตะไปหนึ่ง อุ๊ยมาอีกมาอีกมันมาอีก มันมาอีกตัวหนึ่ง แหมไม่ทันนะดิ ไม่ทันนะดิ ไปไหนอ่ะ ลูกพ่ออย่าไปยุ่งกับมันลูก เฮ้ยไปไหนแล้ววะ ลูกป้าอย่าไปยุ่งกับมันลูก เฮ้ยเฮ้ย อ้าว แม่งกระทืบเราเลยคาบ้านเลยอะตามแผนคือนายตีเราไม่ถึงนี่เพื่อน ไปไหนแล้ววะ เจอแล้วนอนอยู่นั่น มันดีเทคเราแล้ว ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย แม่งตีโดนได้ไงวะอึ๊บเออ เอามาดิ เดี๋ยวรอบนี้ฉันพันก่อน โอ้ยอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะอะไรอะไรอย่า โอ้ยมันพังบ้านเรา ช่วยด้วย เออ ช่วยด้วย มันปล่อยละอองเกสร เออตายโดนยิงเข้าหัว เรียบร้อย เรียบร้อยนางแฮกเกอร์กรีดร้องอะสิกรีดร้องอะสิ โอเคเปิดพื้นที่ใหม่เดี๋ยวเราขนบลูเบอร์รี่กลับไปก่อนนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเราจะได้มาอีกไหม แถวนี้น่าอยู่มากถ้าไม่นับว่ามีแต่สัตว์ประหลาดน่ากลัวน่ากลัว ดูดิพื้นที่มันดีอ่ะพื้นที่มันใช่อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูตรงที่ผมติ๊กไว้ดีกว่าเพราะตรงนั้นมันเหมือนจะมีศูนย์วิจัยอยู่ที่หนึ่ง นี่ไง เจอแล้ว มาดิ จะเอาปะล่ะ เดี๋ยวก่อน อึ๊บ อึ๊บมาดิอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย มันมีบอสเหรอ แมงป่อง อึ๊บอึ๊บ เออเออเออ มาดิ มันขุดอุ้ยแมงสาบ ให้มันตีกันได้ไหมเนี่ย เออโอ้โห เดี๋ยว แมงสาบช่วยด้วยแมงสาบแมงสาบช่วยลูกฉันหน่อยเราเป็นเพื่อนกันนี่แมงสาบ โอ้โหลูกผมตายเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วตีโดนแมงสาบ เข้าไปในฐานได้ไหมอ่ะ ขอลบก่อน ขอฉันลบขอฉันลบ เข้าได้ปะโอเค ตีกันเองแล้วปะ ยังไงตีกันเองแล้วตีกันเองแล้วโอเค ลูกฉัน ตีกันไปโชคดีจังเลย เอาล่ะหมวยคู่นี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับระหว่างฝ่ายแดงนะครับแมงสาบจับใจอุ้ยแมงสาบฆ่าได้เหรอตายยังไม่ตายว่ะ เออ แดดิ้งแดดิ้งแล้วแม่งหันมาเอากูต่อด้วยมาทีมา ถ้าเป็นแกเราก็ฉันไม่กลัวหรอกนอ เออ เออเออเออ เรียบร้อยรีบเก็บก่อนก่อนที่มันจะฟื้นคืนชีพ โอ้ ที่นี่มีห้องวิจัยพอดีเลยแล้วก็มีตู้ซื้อของด้วยตรงนี้โอ้โหของเราเงินเราเยอะเหมือนกัน <laughs> ว่าไป โอ้อุ๊ยที่นี่มีตู้นอนด้วยไม่ต้องทำที่นอนเลยดีจังอุ้ยที่นี่มีน้ำด้วยว่ะอุ้ยเราอยู่ที่นี่เหอะ ดูดิมีน้ำมีที่นอนมีอะไรครบหมดเลย นี่อะไรอะ ธนูมิ้น น่าจะเป็นธนูที่ยิงแล้วเป็นน้ำแข็งอะไรแบบนี้ป่ะ ป๊าดมีโต๊ะคราฟให้ด้วยทุกอย่างมันพร้อมไปหมดเลยอะทุกคนผมว่าผมอยากย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้ว่ะ เอาล่ะครับทุกคนผมว่า EP หน้าเดี๋ยวเราน่าจะได้ย้ายบ้านกันละก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันเหมือนเดิมเจอกันใหม่ part หน้ากับ Grounded2 สำหรับวันนี้ See you again later ครับ ไปนอนกันลูก